ปีเก่ากำลังจะผ่านไปและปีใหม่กำลังจะเข้ามา มีอะไรเกิดขึ้นในปีนี้กันบ้างนะครับ มารีวิวให้ฟังกันนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ อิ๊กคิว พ่อค้าเพชรจากร้าน ilovegems นะครับช่องนี้มีนานาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอัญมณีและก็เครื่องประดับนะครับที่มาอัปเดตให้ฟังกันทุกสัปดาห์เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ปี 2023 กำลังจะผ่านพ้นไปแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับ ปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่ 4 ของอีกแล้วนะครับ ในการทำช่อง Channel อันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามที่ติดตามเราเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ปี 2023 นะครับ เป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเพชรเยอะมากเลยทีเดียวครับ อย่างที่ได้ทำในคลิปที่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกใบ cer ครับ เพชรแลปนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของราคาเพชรที่มีการผันผวนอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ใครสนใจติดตามรับชมกันได้นะครับ และไม่ใช่แค่เรื่องของเพชรอย่างเดียวครับ เรื่องของทองก็ไม่แพ้กันเลยครับ ต้องบอกนะครับว่าราคาทองมีการผันผวนมากขึ้นทุกทีทุกทีนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของสงครามนะครับ ที่มีส่งผลกระทบต่อราคาทองเยอะเลยทีเดียวครับ อย่างเทปนี้นะครับที่เราทำเนี่ยก็ราคาเกือบ 34,000 บาทเข้าไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นครับทั้งเรื่องเพชรทั้งเรื่องทองนะครับมีความผันผวนในตลาดโลกอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ทางร้านก็จะพยายามสรรหาแต่สิ่งดีๆนะครับของราคาดีๆ มาให้กับลูกค้าของเราอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูเรื่องของรีวิวจิวเวลรี่กันบ้างนะครับ ที่เรารีวิวเพชรกันทุกสัปดาห์นะครับ ต้องบอกนะครับว่าเราไปถึงที่ EP 140 แล้วนะครับ ขอขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ ใครรับชม EP ก่อนๆนะครับ และไม่รู้ว่า EP ใหม่ๆเป็นยังไงครับ ก็สามารถกดติดตามแล้วก็กดเข้าไปดูในช่องได้เลยนะครับ ตอนนี้เราถึง EP ที่ 140 กันเข้าไปแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ บางคนติดตามกันมาเป็นอย่างดี ลูกค้าบางคนนะครับ บินมาจากต่างประเทศ มาจากต่างจังหวัดเพื่อมาอุดหนุนสินค้าของเรานะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับ และปี 2024 จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากขึ้นไหมครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าปีหน้านะครับอีกจะเน้นเรื่องของพลอยสีให้มากขึ้นนะครับ จะมีความรู้มีคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของพลอยเข้ามาในเรื่องของช่องของเราให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็สามารถติดตามกันได้นะครับต้องบอกนะครับว่าพลอยสีนะครับเป็นสีสันให้กับชีวิต แล้วก็เป็นมงคลของชีวิตได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับโอเคนะครับ และช่องเราครับก็จะมีการปรับปรุงผังรายการให้ดีมากยิ่งขึ้นใน EP ถัดๆไปนะครับ ก็สามารถติดตามกันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับ ปีนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความสมหวังนะครับ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยทุกประการนะครับ และก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมอีกมาอย่างดีโดยตลอดนะครับ เจอกันใหม่ในปีหน้ากับ อิ๊กคิว พ่อค้าเพชร วันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ